ขอขอบคุณคำแปลจากเพจอ่านไปแปลไปด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ข้าคือผู้มีอายุยืนยาวถึง เก้าพัน ปี จากชั้นที่สองของหอคอยถงเทียนไปยังประตูชั้นที่สามผู้คนนับสิบรอดักโจมตีหวังชิชานอ่ะฟุบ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  อะฟุมตูม อย่างที่ทุกคนจินตนาการได้ว่าพวกมันทั้งหมดถูกจัดการโดยหวังชิชานในทันที ฮะโอ้โห เร็วมาก ฮะเนอนี้ คือความเร็วนี่มันอะไรกัน เฮ้อหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นี่ฉันมีคะแนนพอแล้วนะโอ้ว้าว ฟิวหนีก่อนดีกว่าอ้าวอ้าวพวกแกไม่เข้ามาโจมตีฉันหรือยังไงเข้ามาสิเข้ามาสิเออชิบหายละ ชชายคนนี้เป็นสัตว์ประหลาด ไปเร็วเข้าเอาฟุบฟุบฟุบ เมื่อเห็นแบบนั้นแล้วจุนการเย่และหวังเทียนยีนั้นหน้าซีดในทันทีจากนั้นเท้าของพวกเขาขยับโดยไม่ต้องคิด พวกเขารีบไปที่ประตูไปสู่ชั้นที่สามโดยเร็วที่สุด เอาละไปกันเถอะ เฮ้อว้าวพี่ชายคุณสุดยอดมากเลยทำไมคุณถึงเก่งขนาดนี้ล่ะ ทำไมถึงเก่งจัง เอาละเราไปกันเถอะ อาจารย์อาจารย์ อับปึ้งอาจารย์มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของนักเรียนใหม่มีอะไรที่ทำให้แกถึงตื่นตระหนกมากขนาดนี้กันล่ะฮะ อาจารย์รีบไปดูด้วยตัวเองดีกว่าครับ การทำสิ่งต่างๆโดยไม่วุ่นวายเป็นรากฐานของเต๋าที่มั่นคง อะไรที่มันทำให้เจ้ารีบร้อนได้ขนาดนี้กันฮะ งั้นไปดูกันเลยครับอาจารย์ อ่ะฟิวฟิวฟิว หอคอยถงเทียน เนี่ยเทียนซีและฮีหยานเว่ยมาที่นี่ในเวลาเดียวกันอ่ะฟุบ หือ หวางเทียนหลิง ฮึ เออพี่ชายก็มาด้วยงั้นเหรอ พี่จะปึ๊บ พี่ชาย เทียนเว่ยอะไรที่ทำให้พวกคุณมารวมตัวกันที่นี่งั้นเหรอ เออการทดสอบครั้งนี้มันช่างน่าสนใจจริงๆพี่ชายดูตรงนั้นสิ หือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หวางชิซาน หือ หนึ่งพัน สี่ร้อย ห้าสิบเก้างั้นเหรอ นี่ยังอยู่ในชั้นที่สองอยู่เลยนะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีแค่หมิงเหนียนซิงเท่านั้นที่ทำคะแนนได้ หนึ่งพัน ในชั้นที่สองของหอคอยถงเทียน และคะแนนของเธอน้อยกว่านี้ด้วย แก้ชื่อพระเอกจากเหมยเชียนซุยเป็นหวางชิซาน ชื่อปลอมที่ใช้ทดสอบ และนักเรียนคนนี้ชื่อหวางชิซาน เขาเลือกอาจารย์คนไหนเหรอ เจ้าเย่อ หือ เจ้าเย่ออย่างนั้นเหรอ อันดับ สี่สิบสอง หวางชิซาน ยินดีต้อนรับสู่ชั้นที่สามของหอคอยถงเทียน อันดับที่ สี่สิบสาม ซูหลิงซิง ยินดีต้อนรับสู่ชั้นที่สามของหอคอยถงเทียน อันดับที่ สี่สิบสี่ เซียวซิเรน ยินดีต้อนรับสู่ชั้นที่สามของหอคอยถงเทียน มาสายไปหน่อยนะ เชื่องช้าซะจริงๆ ฮึ โจเทียนฮี หือ เขากำลังมองมาที่ฉันอย่างนั้นเหรอ อะปิงปิงปิง เออ เออ อะไรของมันวะ นี่พี่ชาย การทดสอบของชั้นที่สามนี่เป็นอย่างไรอย่างนั้นเหรอ ช่างไร้มารยาท เห็นผู้อาวุโสแต่ยังไม่ทำความเคารพอีกงั้นเหรอ หือ ผู้อาวุโส คือจะปุ๊บ ศิษย์หวางชิซาน เคารพท่านผู้อาวุโส เนื้อหาของการทดสอบในชั้นที่สามนี้คืออะไรงั้นเหรอครับ หือ นักเรียนคนนี้ไม่แสดงความกลัวออกมาเลย เอา รับนี่ไป เอาฟิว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  อับปุ๊บอิชแวบ อิชแวบ กลับมาพร้อมกับวัตถุดิบให้เพียงพอแค่นั้นก็ผ่านไปยังชั้นที่สี่ได้แล้วล่ะ หือ หยกงั้นเหรอ นี่ของฉันเป็นหยก แล้วของพวกนายล่ะ กระดูกฟันหนอน รากวิญญาณที่แตกสลาย ของที่ทุกคนต้องตามหานั้นไม่เหมือนกันสินะ เฮ้อ นี่เธอจำสิ่งที่ผู้อาวุโสพูดตอนท้ายไม่ได้หรือยังไงกันฮะ นำวัสดุมาให้เพียงพอ อะปิงปิงปิง อะจุย เสี่ยวซิเรนคิดอยู่ชั่วขณะ และเขาก็ตัวสั่นหลังจากที่คิดถึงตอนที่โจเทียนฮีปรากฏตัวขึ้นมา วัสดุของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน แต่ประเภทของวัสดุที่ผ่านการทดสอบจะเหมือนกัน หรือก็คือ เนื้อแท้ในการทดสอบชั้นนี้ คือการฉกฉวยและแย่งชิงวัสดุของคนอื่นมายังไงล่ะ หือ เจอแล้ว อัตตาเอ ฮ่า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 เธอกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่งั้นเหรอ มันหาง่ายมากๆเลยล่ะนะ นี่ ฉันเจอก่อนนะ <laughs> ฉันขอโทษนะ ฉันกำลังสงสัยในเนื้อหาการทดสอบอยู่นะ นี่เป็นของที่เธอต้องหาสินะ อ่ะ นี่ ฉันคืนให้เธอ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า มีอะไรงั้นเหรอ หือ นี่คุณเป็นใคร พี่เจปุ๊บ ฉันชื่อจิวเชียนเหิง โปรดเอาไปให้กับความประมาทของฉันด้วย หือ จิวเชียนเหิงงั้นเหรอ นี่ คุณเป็นอะไรกับจิวไปชวนงั้นเหรอ อ๋อ เขาคือลุงสองของฉันเอง มีอะไรงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ไม่อยากจะขัดแย้งกับคนใหญ่คนโตน่ะ เออท่าทางแบบนั้นมันอะไรกัน ฉันไม่ถือสาอะไรหรอกนะ ถ้าหากว่าฉันไม่ชอบลุงสองของมันก็คงจะไม่ผิดใช่ไหม หือ ฉันไม่มีเวลามาคุยแล้วตอนนี้ ฉันต้องรีบไปหาวัสดุของตัวเองก่อน ฉันเองก็ไม่ได้ชอบลุงสองหรอกนะเฮ้ยจิ๊บปุ๊บ หือ ลูกพี่ลูกน้องของฉันคนนี้ ดูท่าทางแล้ว โง่ซะจริง